สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Talk นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีวันที่ สิบ นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารายการนี้นะครับไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวนชี้นำหรือเชิญชวนในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจากตัวเลขเศรษฐกิจและก็ข่าวสารเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนต้องศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับต้องบอกว่าวันนี้หลายท่านนะครับเดินทางกลับภูมิภาคนะครับตามต่างจังหวัดเนื่องจากใกล้ถึงวันเทศกาลสงกรานต์นะครับ ทางเรานะครับ อ่า HTFX นะครับ Global นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ อ่า อวยพรนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางนะครับกับภูมิภาคภูมิลำเนานะครับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้สงกรานต์นี้นะครับ ทุกคนนะครับ อ่า ร่วมกิจกรรมกันอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยนะครับเช้านี้เราไปดูนะครับในฝั่งของตัวตะกร้าค่าเงินกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ค่าเงินนิวซีแลนด์นะครับ หลังจากที่ปรับตัวลดลงมาอย่างนานนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะครับ วันนี้ปรับตัวฟื้นนะครับขึ้นมานะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนะครับมีการนะครับเทขายค่าเงินฟรังก์สวิสแล้วก็ เจ พี วาย ออกอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศเรื่องอัตราภาษีในการพักเบรกนะครับ ให้ระยะเวลาอีก เก้าสิบ วันนะครับ ก็คือ สาม เดือนนะครับใครพร้อมก็เข้ามาเจรจายกเว้นประเทศเดียวที่ฉันจะต่อยกับแกแรงๆนะครับ นั่นก็คือประเทศจีน เดี๋ยวเราไปว่าในเนื้อหาถัดไปกันนะครับ เช้าวันนี้ตลาดเอเชียเปิดมานะครับ ค่าเงิน เจ พี วาย ก็เปิดบวกนะครับ ค่าเงินในฝั่งของคู่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เปิดบวกนะครับ ค่าเงินฝั่งยุโรปเปิดบวกหมดนะครับ ค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวร่วงลงนะครับ คืนนี้มีตัวเลข ซี พี ไอ มารอลุ้นนะครับ ว่าดอลลาร์จะฟื้นกลับคืนมาได้หรือเปล่า ไปดูนะครับการเขียนรายงานนะครับจากคุณเออร์เนสต์ ฮอฟแมนนะครับจากฝั่งของทิสโก้นะครับ คุณเออร์เนสต์ ฮอฟแมนลงนะครับข้อความในการที่เกี่ยวกับตัวภาษีศุลกากรเมื่อคืนนะครับที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการประกาศนะครับ ผมจะเรียกว่าทรัมป์ tariff แล้วกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะภาษีของทรัมป์อ่ะนะครับไม่ต้องไปเอาคำสวยหรูของแกแหละเรียกว่าภาษีของแกนี่แหละนะครับ ง่ายดี เพราะว่าแหมทำทุกอย่าง มันเหมือนกับจัดฉากไว้ทุกทุกเรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาฟังกันดีกว่านะครับ ว่าคุณเออร์เนสต์ ฮอฟแมนเขียนไว้ยังไงกันบ้าง เขาบอกว่าตลาดนะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับอย่างมากเนื่องจากสินทรัพย์ทั้งหมดที่ร่วงมานะครับในช่วงเวลาการซื้อขายต่อเนื่องหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่ภาษีศุลกากรของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพุ่งสูงขึ้นจากได้รับข่าวว่า มีการยกเว้นนะครับการระงับการซื้อขายนะครับเก้าสิบ วันนะครับจากประเทศต่างๆหมายว่าระงับภาษีนะครับที่จะขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยอาจจะหลายประมาณ สามสิบสี่ถึงหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้นะครับดำเนินการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้ทันทีก็เป็นข่าวดียกเว้นประเทศจีนประเทศเดียวนะครับที่เขาจะไม่มีการเจรจาในช่วงนี้นะครับ อ่ะเขาบอกว่าในเรื่องของเมื่อคืนนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้มีการทวีตนะครับลงไปเขาบอกว่าในข้อเท็จจริงที่มีประเทศมากกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศเนี่ยได้เรียกร้องให้ตัวแทนของสหรัฐอเมริกานะครับ รวมถึงกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังนะครับ และก็สำนักงานการค้าและพัฒนาแห่งสหรัฐอเมริกานะครับ หรือเรียกชื่อย่อว่า ยู เอส ดี ที อ่ะ ยู เอส ที อาร์ นะครับ ยู เอส ที อาร์ นะครับ อ่ะ ยู เอส ที อาร์ เจรจาหาทางออกในประเด็นที่กำลังหารือกันเกี่ยวกับการค้านะครับ อุปสรรคทางการค้าภาษีศุลกากร การจัดการสกุลเงินนะครับ และภาษีศุลกากรที่ไม่ใช่ตัวเงิน และเนื่องจากประเทศเหล่านี้ไม่ได้ตอบโต้สหรัฐอเมริกาในรูปแบบใดๆนะครับ เขาจึงบอกว่าการทำตามคำแนะนำที่หนักแน่นของเขาเนี่ย เขาจึงอนุญาตนะครับ ก็คือให้มีการระงับการเจรจาเป็นเวลา เก้าสิบ วัน และลดภาษีศุลกากรซึ่งกันและกันลงอย่างมากนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีผลบังคับใช้ทันทีก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนกับแกพูดออกมาเนี่ยเหมือนประมาณว่าที่ผมประกาศมาเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาจะขึ้นหรอกนะครับ เหมือนกับอยากแค่อยากเรียกมาคุยอ่ะ แต่ก็ต้องแสดงอำนาจหน่อยนะครับ โดยยังพูดต่ออีกนะครับว่าตัวของการขาดความเคารพนะครับของจีนที่มีต่อตลาดโลกนะครับ ผมจึงขอปรับนะครับขึ้นภาษีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โดยมีผลทันทีเช่นกันนะครับ เขาบอกในอนาคตอันใกล้นี้จีนอาจจะตระหนักว่าการเอาเปรียบสหรัฐและประเทศอื่นนั้นไม่ยั่งยืนหรือเป็นที่ยอมรับได้อีกต่อไปนะครับ ก็ทรัมป์ก็โจมตีจีนไปหนักเหมือนกันนะครับเมื่อคืน เขาบอกว่าข่าวนี้นะครับส่งผลให้ดัชนีหุ้นพุ่งขึ้นสูงนะครับ โดยดัชนี เอส แอนด์ พี นะครับและดาวโจนส์นะครับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สิบห้า นาที ขณะที่ NASDAQ นะครับซึ่งเป็นหุ้นนะครับกลุ่มเทคโนโลยีนะครับที่เคยปรับตัวลงมากที่สุดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ Bitcoin ยังได้รับอานิสงส์นะครับเมื่อวานจากข่าวที่มีการเลื่อนการเจรจาออกไปจาก เก้าสิบ วันนะครับโดยสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำนะครับเพิ่มขึ้น สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สิบห้า นาทีเช่นกัน ก็พอประกาศเสร็จเมื่อวานหุ้นนะครับกับ Bitcoin ขารับน้ำมันก็ขารับนะครับเมื่อคืนก็ทำให้ตัวนักลงทุนเนี่ยก็ได้อานิสงส์นะครับจากการที่ใครเมื่อวานเข้าซื้อหุ้นไว้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยเมื่อคืนเนี้ยจะบอกว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยปิดตลาดนะครับในแดนบวกนะครับมากที่สุดเลยนะครับเมื่อคืนนะเดี๋ยวเราไปดูในมุมมองของพอคุณทรัมป์พูดเสร็จนะครับก็ไม่พ้นนะครับที่รัฐมนตรีคลังนะครับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของเอ่อการเรียกเก็บภาษีศุลกากรนะครับอย่างคุณสกอตต์เบเซนต์นะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่า เขาให้สัมภาษณ์นะครับนอกทำเนียบขาวไม่นานหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับหยุดนะครับไม่ใช่หยุดนะครับการคือชะลอนะครับ ขยายการเจรจาออกไปอีกเก้าสิบวันนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการนะครับเพื่อดึงให้ประเทศต่างๆเข้ามาร่วมเจรจาอันนี้คุณสกอตต์เบเซนพูดแล้วนะเขาบอกว่าแผนการทั้งหมดเนี่ยเพื่อดึงมาให้ประเทศต่างๆเข้ามาเพื่อเจรจานะครับเขาบอกว่าเราได้เห็นกลยุทธ์การเจรจาที่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ดำเนินการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันนี้ซึ่งได้นำประเทศต่างๆมากกว่าเจ็ดสิบห้าประเทศเข้ามาเจรจานะครับทุกประเทศทั่วโลกต้องการเข้ามาเจรจาเรายินดีจะรับฟังคุณนะครับเราจะลดภาษีศุลกากรเหลือพื้นฐานเนี่ยลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับพวกคุณที่พร้อมจะเข้ามาเจรจากับเรานะครับเราจะหารือกันนะครับถึงแนวทางการแก้ปัญหากับพันธมิตรทางการค้าที่ดีของเราเขาใช้คำว่าที่ดีด้วยนะทุกคนนะมันมันคือมันโจมตีจีนจริงๆเนาะคืนนะนะครับคุณสกอตต์เบสเทนยังกล่าวเสริมว่าจีนเนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะครับโดยอัตราภาษีของจีนเนี่ยต่อสินค้าจีนพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องมาจากจีนยืนการที่จะเพิ่มระดับภาษีให้สูงขึ้นโดยจีนเนี่ยไม่ยอมฟังคำแนะนำจากเราอ่านี่คือเขาโจมตีทุกดอกทั้งลูกพี่ลูกน้องนะเมื่อคืนนะครับ ก็ทำให้นะครับเมื่อคืน ในช่วงที่มีการประกาศนะครับราคาทองคำปรับตัวลดลงนะครับก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเมื่อวานสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับกลับเข้าสู่ตลาดทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินนะครับหรือแม้แต่ตัวราคาทองคำและโลหะเงินนะครับรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นนะครับเมื่อวานปรับตัวสูงขึ้นนะครับคริปโตเคอเรนซีและน้ำมันนะครับปรับตัวเขียวทั้งกระดานนะครับเมื่อคืนนะครับจนถึงเช้าวันนี้อ่ะเราไปดูในฝั่ง ซี เอ็น บี ซี รายงานเกี่ยวกับฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับโดยที่วันนี้เขาคาดการณ์ว่าหุ้นในฝั่งยุโรปนะครับจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากการที่ตลาดยังไม่เปิดพอตลาดเปิดเนี่ยเขาคาดการณ์นะครับว่าหุ้นในฝั่งยุโรปนะครับจะปรับตัว สูงขึ้นในช่วงประมาณ สิบสาม สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับเขียนว่า ซี เอ็น บี ซี รายงานนะครับ Euro market นะครับหรือตลาดหุ้นยุโรปมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อการเปิดการขายในวันพฤหัสนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนนโยบายภาษีเมื่อวันพุธส่งผลให้ตลาดปรับตัวสูงขึ้นโดยดัชนีสต็อกหกร้อยของฝั่งยุโรปนะครับมีมีการปิดตลาดลดลงนะครับเมื่อวาน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับปิดต่ำสุดตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยมีปัจจัยมาจากราคาที่หุ้นที่ผันผวนนะครับอย่างรวดเร็วซึ่งสาเหตุหลักมาจากการที่ตลาดเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าการที่ในวันพุธนะครับอ่าทรัมป์เนี่ยได้ลดภาษีนะครับ ตัวทรัมป์ tariff เนี่ยนะครับได้ลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากคู่ค้าส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกาลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากความคิดเห็นก่อนหน้าที่จะยืนการว่าจะไม่มีการยกเลิกภาษีศุลกากรนะครับ ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกว่าทั่วโลกก็กังวลนะครับแต่พอลดแล้วก็ หายใจได้บ้างนะครับ สาม เดือนก็ทำอะไรได้เยอะเช่นกันนะครับ โดยข้อมูลการรายงานนะครับจากสถาบัน ไอ จี นะครับ ดัชนี เอฟ ที เอส อี ของ หนึ่งร้อย ของอังกฤษนะครับ คาดว่านะครับ คาดว่าทุกคนคาดว่านะ ฟังดีๆนะ คาดว่านะ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่ร้อยสิบสี่ จุดนะครับ เป็นนะครับ แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ ดัชนี แด็ก ของเยอรมันนะครับ คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองหนึ่งสองสามหนึ่ง จุด และดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ นะครับ ของฝรั่งเศสคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม จุด เป็นระดับนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งแปด จุดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เอฟ ที เอส อี เอ็ม ไอ บี นะครับ ของอิตาลีคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ สามพันสามสิบเอ็ด จุด เป็นระดับ สามพัน อ่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเอ็ด จุดนะครับ ก็เขารายงานนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้คาดการณ์ว่าหุ้นในฝั่งยุโรปจะดีดตัวตามนะครับ หลังที่หุ้นในฝั่งเอเชียเช้าวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้ว อ่ะ เราไปดูหุ้นในฝั่งเอเชียเช้าวันนี้นะครับ ในข่าวสารกันบ้าง โดยเช้านี้หุ้นเอเชียแปซิฟิกปรับตัวสูงขึ้นนะครับ หลังจากหุ้น Wall Street มีการซื้อขายครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ โดยเช้าวันนี้นะครับ ผู้นำนะครับ อย่างตัวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเช้าเปิดบวกนะครับ นิเคอิ สองสองห้า ของญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดนะครับ นิเคอิ สองสองห้า อยู่ที่ แปดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดบวกค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ กอสปีของเกาหลีใต้นะครับ ปรับตัวอยู่ที่ ห้าจุดห้าหก นะครับ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ห่างเส็งฮ่องกงนะครับ เปิดบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ของออสเตรเลียก็ปรับตัวดีดขึ้นเช่นกันนะครับ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงเซี่ยงไฮ้นะครับ รวมปรับตัวบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะครับ ก็ปรับตัวบวก เขาเรียกว่าทุกภูมิภาคนะครับ หุ้นตอบสนองต่อนโยบายภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจของค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับ จะมีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ ในช่วงดึกวันนี้นะครับ ในฝั่งสหรัฐอเมริกาจะช่วยหนุนให้ค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับในการตัวเลขนะครับ ของการรายงานนะครับตัวเลข ซี พี ไอ ค่ำคืนนี้นะครับ โดยคาดการณ์ว่าตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ Core ซี พี ไอ นะครับ มีการคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากเดิม ศูนย์จุดสอง ปรับขึ้นเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ตัวเลขดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานนะครับ ซี พี ไอ นะครับ เมื่อเทียบแบบเดือนต่อเดือนนะครับ คาดการณ์ว่าจะลดลงนะครับ จากเดิม ศูนย์จุดสอง เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้จะมีการรายงานตัวเลขการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นปัจจัยเชิงลบต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับ ส่วนของดัชนี ซี พี ไอ เดี๋ยวคืนนี้เราไปวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งในช่วง HTFX Talk ตอน หนึ่ง ทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวจะไปวิเคราะห์เจาะลึกให้นะครับในช่วงนั้นนะครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่สำคัญนะครับ ไปรอลุ้น ซี พี ไอ คืนนี้เลย ตลาดจะขานรับไปในทางใดนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ดัชนีราคา ซี พี ไอ ของจีนนะครับ ปรับตัวร่วงลงเพิ่มเติมนะครับ จากเดิม ศูนย์จุดสอง นะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ฝั่งของขาจีนนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจอาจจะมีการชะลอตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เนื่องจากโดนภาษีของสหรัฐอเมริกาด้วยอาจจะเป็นปัจจัยเชิงกระทบนะครับ สอง เท่า อ่ะเดี๋ยวเช้านี้นะครับ เราไปดูในฝั่งของ Technical Analysis กันเพิ่มเติมนะครับ ว่าช่วงเช้าถึงบ่ายวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปวิเคราะห์ละเอียดกันอีกทีตอน HTFX Talk ตอน หนึ่ง ทุ่มตรงครับผม ไปดูกันครับ ในฝั่ง Technical Analysis นะครับ เช้าวันนี้ราคาของค่าเงินดอลลาร์นะครับ เมื่อคืนหลังจากมีการประกาศนะครับเลื่อนชะลอการเก็บขึ้นภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ค่าเงินดอลลาร์ดีดตัวเองกลับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ก็เช้านี้ปรับตัวร่วงต่อ ต้องไปลุ้นว่า ซี พี ไอ วันนี้จะกลับมาดีดขึ้นต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าไม่ดีต่อค่าเงินบาทไทยนะครับ ค่าเงินบาทไทยปรับตัวแข็งค่าเนื่องจากการรายงานภาษีนะครับ แต่อาจคาดการณ์ว่าเช้าวันนี้อาจจะทำให้ค่าเงินบาทนะครับกลับไปอ่อนค่าเช่นเคย เนื่องจากเดี๋ยวถ้าหากสหรัฐแข็งค่านะครับ ก็จะกดดันค่าเงินบาทไทยนะครับ รวมถึงกดดันค่า ราคาทองคำเราไปด้วยในตัวนะครับ ก็ลุ้นให้ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าแล้วนักลงทุนนะครับ ยังกลับเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องนะครับอ่ะเราไปดูทองคำก่อนข่าว ซี พี ไอ ในค่ำคืนวันนี้กันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงนี้แนวมันเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะรับจะต้านมันแหกไปทุกแนวนะครับ ตอนลงก็แนวรับก็เละแล้วแหลกเหลวหมดนะครับ ตอนขึ้นก็แหลกเหลวเช่นกันทะลุทุกแนวนะครับ โดยวันนี้นะครับมีมุมมองนะครับ ผมมีมุมมองเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับ หลังจากที่ เรื่องผลการกระทบกระทั่งนะครับ ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับ ทวีคูณแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่าวันนี้ราคาทองคำอาจจะมีสิทธิ์ไป all time high ที่ระดับราคา สองพันสองร้อย นะครับ ก็จุดใหม่สูงสุดและเป็นเป้าหมายนะครับ ที่ สามพันสองร้อย นะครับ โดยคาดว่าจะมีตัวเลขของ ซี พี ไอ นะครับ มาเป็นปัจจัยหนุนเชิงบวกอีกตัวนะครับ ต่อราคาทองคำทำให้ถ้าเกิดว่าบ่ายวันนี้นะครับ เขาสามารถเบรก สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ขึ้นไปได้ แล้วขึ้นไปยืนราคาได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ยืนราคาต่อนะครับ ทำ all time high ใหม่รอที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อาจจะมีการย่อลงมาที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อีกครั้ง เพื่อที่จะรอตัวเลข ซี พี ไอ ในค่ำคืนนี้ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มองหน้าไม้ด้านเดียวนะครับ ไม่ให้ signal sell นะครับ หากราคาย่อลงมานะครับ สามพั พันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ สามพันหนึ่งร้อย ถ้วนนะครับ เก็งกำไรของขา buy นะครับ ฟังให้ดีนะ ราคาย่อมา สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง สามพันหนึ่งร้อย นี่เก็งกำไรขา buy อย่างเดียวนะครับ หรือถ้าจะใช้เป็น buy stop นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้ง สามหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สามหนึ่งสามห้า เนี่ยราคาขึ้นมาอาจจะมีการย่อนะครับ เพราะนั้นการย่อลงมาตรงนี้จะเป็นการเก็บรอบ buy ด้วยนะครับ เพราะนั้นวันนี้ไม่เล่น sell เลยนะครับ จะใช้นะครับพื้นฐานอย่างครับอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง สามพันหนึ่งร้อย หากราคามีการย่อนะครับ จากการ test สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อาจจะลงมา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เก็บ buy นะครับ แล้วก็ buy stop ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ราคาเบรกขึ้นนะครับ น่าจะไปต่อได้อีกไกลนะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame สี่ ชั่วโมงเช้าวันนี้นะครับ แรงส่งจะค่อนข้างดีนะครับ เช้าวันนี้เป็นปัจจัยที่ส่งให้ราคาทองคำยังกลับมายืนในแดนบวกเหนือราคา สามพันหนึ่งร้อย ได้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เน้นหน้า buy นะครับ ย่อ buy อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้วิเคราะห์ละเอียดใน HTFX Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนการชนตัวเลข ซี พี ไอ เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในค่ำคืนนี้สำหรับเช้าวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ